จะปลูกกระเบื้องทำไมล่ะ ดูพื้นของผมสิ แค่500 บาทก็ได้ผลเหมือน 5,000 บาท เงางามเหมือนกระจก ใครเห็นก็ต้องถามว่านี่หินอ่อนจริงหรือเปล่า ที่สำคัญยังกันลื่นกว่าหินอ่อนอีก ถ้ารู้แบบนี้เมื่อ 10 ปีก่อน บ้านผมจะปูกระเบื้องทำไม โรงงานผมจะทำพื้นอีพ็อกซี่ทำไม พูดไปคุณอาจไม่เชื่อ นี่คือพื้นโพลียูเรีย แค่กลิ้งทาครั้งเดียว แห้งเร็ว ไม่เสียเวลาการทำงานของโรงงาน ความแข็งระดับ 6H รถใหญ่ขับผ่านไปมาก็ไม่มีปัญหา
ตอนนี้ไม่ฮิตปูกระเบื้องแล้ว ทุกคนใช้แบบนี้กัน 20 กิโลกรัมสามารถทาพื้นได้ 60 ตารางเมตร ไม่ต้องรื้อพื้นเดิม ไม่ต้องจ้างช่าง เปิดถังแล้วทาได้เลย ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะ ทาเสร็จแล้วสัมผัสเหมือนกระเบื้อง เรียบเนียนเหมือนหยก ทนต่อแรงกดและการสึกหรอ กันน้ำกันลื่น
นี่ไม่ใช่สีทาบ้านธรรมดา นี่คือสีพื้นอีพ็อกซี่สูตรน้ำ พื้นที่ 10 กว่าตารางเมตรทาเสร็จใช้เงินแค่ไม่กี่บาท ใช้ได้ทั้งพื้นและผนัง ความแข็งสูงกระดาษทรายก็ขัดไม่ออก กันน้ำกันความชื้น ตอนนี้การตกแต่งนิยมใช้แบบนี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ พื้นที่เล็กๆก็ราคาส่ง รีบคลิกซื้อเลย